คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลคลิปนี้แอดก็มีแนวทางเสี่ยงโชคงวด สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับก็มาจากสำนักรัฐบาลไทยแม่น้ำหนึ่งสำนักแอดเปิ้ลล่างชุดเต็มนะครับและก็สำนักแอดชาติคนบ้านนอกครับเรามาดูสำนักแรกกันก่อนเลยครับท่านผู้ชม ก็มาจากสำนักแอดชาติคนบ้านนอกให้ชุดสองตัวบนล่างไม่ปักหลัก ได้แก่ แปด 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 เก้า แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด ห้า เก้า แปด เก้า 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 ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง ห้า ครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดชาติคนบ้านนอกครับ เรามาดูสำนักต่อมาครับ ก็เป็นสำนักของแอดเปิลชุดฟันล่างชุดเต็มนะครับ ก็ให้ข้อมูลหลักสิบหลักหน่วยมาพร้อมชุดสองตัวนะครับหลักสิบได้แก่เลขหนึ่งเลขหกเลขสามเลขแปด หลักหน่วยได้แก่เลขสามเลขห้าเลขเก้า ชุดสองตัวหนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า สาม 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 ห้า สาม เก้า หก สาม หก ห้า หก เก้า แปด สาม แปด ห้า แปด เก้า ชุดเน้นหนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า สาม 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 ห้า สาม เก้า ครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดเปิลครับ เรามาดูสำนักต่อมาครับก็เป็นสำนักดังครับสำนักแอดแม่น้ำหนึ่งหวยรัฐบาลไทย ให้เลขฟันเลขวิ่งที่เลขแปดครับ อัดหนักชุดสามตัวแปด ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ แปด ชุดสองตัว ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ แปด สอง และกันเบิ้ล ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง แปด แปด ครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดแม่น้ำหนึ่งครับ และแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีความโชคดีมีชัย ในวันที่สองพฤษภาคมหกสี่ทุกๆท่านทุกๆคนรักทุกท่านครับขอบคุณครับ